Hello. สวัสดีค่ะ May I know your name? ฉันขอทราบชื่อคุณได้ไหม Yes, with pleasure. ได้ค่ะ ด้วยความยินดี My name is Jiranan. ฉันชื่อจิรานันท์ค่ะ I am from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย I live in Bangkok. ฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ And what's your name? แล้วคุณล่ะชื่ออะไร My name is William. ฉันชื่อวิลเลียม I am from Scotland. ฉันมาจากสกอตแลนด์ I live in Edinburgh. ฉันอาศัยอยู่ที่เอดินบะระ Are you traveling to travel? คุณเดินทางมาท่องเที่ยวใช่ไหม Yes, I came to travel. ใช่ ฉันเดินทางมาท่องเที่ยว How many times have you been here? คุณมาที่นี่กี่ครั้งแล้ว I just came here for the first time. ฉันเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก Are you traveling alone? คุณเดินทางมาคนเดียวใช่ไหม Yes, I travel alone. ใช่ ฉันเดินทางมาคนเดียว Do you have friends here? คุณมีเพื่อนที่นี่ไหม No, I have no friends here. ไม่ ฉันไม่มีเพื่อนที่นี่ Where are you staying? คุณพักอยู่ที่ไหน I am staying at a hotel. ฉันพักอยู่ที่โรงแรม How many days are you traveling? คุณมาท่องเที่ยวกี่วัน I came to travel for one month. ฉันมาท่องเที่ยวหนึ่งเดือน Where are you planning to travel? คุณวางแผนไว้เที่ยวที่ไหน Bangkok, Phuket, Samui, กระบี่ กรุงเทพ ภูเก็ต สมุย กระบี่ When will you leave Bangkok? คุณจะเดินทางออกจากกรุงเทพเมื่อไหร่ Two more days. อีก2วัน Where will you travel today? วันนี้คุณจะไปเที่ยวไหน วัดพระแก้ว วัดโพธิ์ วัดอรุณ วัดพระแก้ว วัดโพธิ์ วัดอรุณ Can you go out and be my friend? คุณไปเที่ยวเป็นเพื่อนฉันได้ไหม You want me as a friend, right? คุณต้องการฉันเป็นเพื่อนใช่ไหม Yes, I want you as a friend. ใช่ ฉันต้องการคุณเป็นเพื่อน Yes, with pleasure. ได้ค่ะ ด้วยความยินดี I thank you. ฉันขอบคุณ The same thing. เช่นเดียวกันค่ะ Are you ready? คุณพร้อมหรือยัง I'm ready. ฉันพร้อมค่ะ Ready, let's go. พร้อมแล้วไปกัน Where to go first? ไปที่ไหนก่อน Go to Wat Phra Kaew first. ไปวัดพระแก้วก่อน Go to Wat Pho. ไปวัดโพธิ์ Go to Wat Arun. ไปวัดอรุณ Which way will you go? คุณจะไปด้วยวิธีไหน What did you say? คุณพูดว่าอะไรนะ How will you travel? คุณจะเดินทางด้วยวิธีไหน How do you like to travel? คุณชอบเดินทางด้วยวิธีไหน Anything is up to you. อะไรก็ได้แล้วแต่คุณ I follow you. ฉันทำตามคุณ Come you come with me. มาคุณมากับฉัน Come this way. มาทางนี้ค่ะ Turn left. เลี้ยวซ้ายค่ะ Go straight. ตรงไปค่ะ Turn right. เลี้ยวขวาค่ะ Please stop. หยุดก่อนค่ะ What's up with you? คุณมีอะไร What did you say? คุณพูดว่าอะไร Please stop. หยุดก่อน Arrived. ถึงแล้ว Walk inside. เดินเข้าไปข้างในค่ะ Walk straight. เดินตรงไปค่ะ Do you like taking photos? คุณชอบถ่ายรูปไหม Yes, I like to take photos. ครับ ผมชอบถ่ายรูป You are welcome. You can take photos. เชิญค่ะ ถ่ายได้ Come visit today. มาเที่ยววันนี้ Do you like?
คุณชอบไหม Today I would like to end the clip here. วันนี้ฉันขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next clip. คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ Thank you for watching. ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ Thank you for listening. ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ Thank you for clicking follow. ขอขอบคุณที่กดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ